สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสี่ นะครับ เพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ไร่ปันสุขครับ จริงๆผมมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตรงนู้น ตรงนู้นนะครับ คือเต็นท์ของเรานะครับ เรามากางเต็นท์กันนะครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ไร่ปันสุขอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ เช้าวันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่ถึงกับ หนาวมากนะครับ ตรงนี้เป็น เป็นร้านค้าของทาง ไร่ปันสุขนะครับ แต่รู้สึกวันนี้อากาศจะครึ้มๆนะครับ น่าจะมีฝนนะครับ มีจุด ล้างจานนะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่หนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำครับ ตรงจุดนี้นะครับ ห้องน้ำก็จะมีอยู่สามห้องนะครับ มีอ่างล้างหน้า มีส้วมแบบ นั่งยองๆนะครับ แล้วก็มีเป็นชักโครกครับ เพื่อนๆท่านไหนที่กลัวตุ๊กแกนะครับ ที่นี่ไม่มีนะครับ มีเป็นชักโครกอยู่สองห้องนะครับ ถ้าอาบน้ำก็มีฝักบัวครับ เดี๋ยวไปชมตรงจุดอื่นกันครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยกลับนะครับ เพราะวันที่ผมถ่ายทำนี่เป็นวันอาทิตย์นะครับ แต่ส่วนเราจะนอน พักอีกหนึ่งคืนนะครับ ราคาค่ากางเต็นท์ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ไร่ปันสุข
ตรงนี้นะครับพี่การนะครับ เจ้าของก็ทำแคร่ไว้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะกางข้างบนนี้นะครับ แต่ถ้าจะกางโซนตรงริมน้ำก็มีนะครับ บอกพี่การได้ครับพี่การนะครับเจ้าของนะครับใจดีมากเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ สวยงามครับที่นี่ ผมมาตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ รอบที่แล้วนะครับ
มีอยู่ข้างบนนู่น
อันนี้ก็เป็นลำน้ำพาชีนะครับ ที่เป็นลำน้ำหลักของสวนผึ้งนะครับ น้ำมีตลอดทั้งปีครับช่วงนี้นะครับผมดูแล้ว เหมือนน้ำจะเยอะกว่าช่วงที่ผมมานะครับรอบที่แล้วผมมาประมาณกลางๆปีนะครับ เต็นท์ของเรานะครับ วันนี้เหมือนจะมีฝนนะครับเมื่อกี้แดดออกมาพักหนึ่งครับ ตอนนี้เริ่มมืดๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวสายๆนะจะมีคนพายเรือนะครับ มีบริการ พายเรือนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะพายเรือก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเขาจะ มีคนมารับนะครับ
น้ำตุ้มลงไปในน้ำเลย
ตรงนี้เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับ มีห้องน้ำอยู่สองที่นะครับ มีอยู่ทางมุมนู้นครับ ที่หนึ่ง อันนี้ร้านค้านะครับ ของไร่ปันสุขนะครับ อยากให้เพื่อนๆมา เที่ยวพักผ่อนกันนะครับ พอดี พี่เขายังเปิดมาไม่นานนะครับ และที่นี่มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ อากาศก็ดีนะครับ สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆ อากาศก็ดีด้วยนะครับ เมื่อคืนอากาศประมาณ ยี่สิบสอง องศานะครับ กำลังเย็นสบายเลยครับ ตรงนี้ก็กางได้หมดนะครับ นี่ช่วงข้างล่างนะครับ ติดริมน้ำครับ ก็กางได้นะครับ โอ้ ตรงนี้ก็ มีการปรับพื้นที่นะครับ ตอนนั้นผมมายังเป็น ป่าเป็นอะไรอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็กางได้นะครับ สวยงามจริงๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ต่อคืนนะครับ แต่ดูวิวครับเพื่อนๆ สำหรับผมนะครับ ราคาหลักร้อยครับ แต่วิวหลักล้านอย่างนี้ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆครับ บนแค่นี้ก็กางได้นะครับ ตอนช่วงที่ผมมาตอน ที่พี่เขาเปิดใหม่ๆ ยังไม่มีนะครับเนี่ย เพิ่งทำขึ้นมา แล้วพี่เขาก็ปรับพื้นตรงพื้นที่นะครับ ดูดี ดูดีสวยงามเลยครับ โอ้โห ดูดิครับเพื่อนๆ มีโอกาสมาเที่ยวพัก มาชมธรรมชาติกันนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าผมจะทำ คลิปมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ รอติดตามนะครับว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ